สวัสดีครับผม นะครับลายโค้งนะครับแล้วก็มีดอกนะครับผมส่วนอลูมิเนียมลายไม้นะครับที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือไม้สักผิวไม้นะครับไม้สักผิวไม้ก็ออกเหลืองๆ3 4ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งคุณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้มือจับก็เป็นแบบกลมแล้วก็จะมีดอกไม้8แฉกทองนะครับผมขาก็จะเป็นนิ้ว2มันจะลด step มานะครับผมตัวคาดตัวโค้งอะไรพวกนี้นะครับทุกอย่างเหมือนประตูใหญ่เป๊ะแค่ไม่มีลายตรงด้านข้างแล้วก็ตัวเล็กอ๋อโคตรเท่นะครับจะมีเป็นช่องนะครับเป็นช่องเข้าบ้านนะครับความกว้างก็ประมาณ1 เมตรความสูงก็ประมาณสัก1.80 เมตร 1.90 เมตรประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมอยู่กับผมครับผู้จัดการก๊อฟวันนี้เรามาส่งประตูนะครับคุณลุงสุธานะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราอำเภอเมืองเลยนะครับผมท่าน สวยงามไหมครับสวยงามไหมครับความกว้างที่ท่านผู้ชมเห็นในกล้องครับประมาณ5เมตร40นะครับ5เมตร40นะครับความสูงไหลอยู่ที่2 เมตรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นประตูอะไรก็จะเป็นประตูนะครับลายโค้งนะครับแล้วก็มีดอกนะครับผมส่วนอลูมิเนียมลายไม้นะครับที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือไม้สักผิวไม้นะครับไม้สักผิวไม้ก็ออกเหลืองๆก็คือเหมือนไม้สักเลยนะโอเคตรงกรอบนะครับตรงกรอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่อ2นิ้วนะครับท่อ2นิ้วนะครับ ส่วนตัวเรียกว่าตัวคาดนะครับตัวคาด3 4ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งคุณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้มือจับก็เป็นแบบกลมแล้วก็จะมีดอกไม้8แฉกทองนะครับผมแล้วก็มีซี่สแตนเลสนะครับ6หุ่นนะครับ304เนาะบอลร้อยนะครับเรียกบอลร้อยนะครับผมช่องห่างที่เห็นนะครับก็จะประมาณ1นิ้วได้นะครับ1นิ้วนะครับเกือบ1นิ้วก็ประมาณ1นิ้วเลยนะครับประมาณนี้เนาะโอเคมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับข้างบนตรงโค้งนะครับตรงโค้งอ๋อสูงขึ้นไปก็ประมาณ3เมตรนะครับ3เมตรได้นะครับผมเป็น C ใหญ่นะครับ C ใหญ่ C ทองใหญ่แล้วก็มีสอนนะครับสอนหยดน้ำสอนหยดน้ำไปการขโมยนะครับประมาณสัก10 เซนนะครับผมตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นลายดัดนะครับลายดัดมีตัว C ครับเป็นกลมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น C อ่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมก็มีประตูแล้วก็มีช่องรั้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับแล้วก็มีประตูเล็กนะครับมาดูครับประตูเล็กอ๋อโคตรเท่นะครับจะมีเป็นช่องนะครับเป็นช่องเข้าบ้านนะครับความกว้างก็ประมาณ1เมตรความสูงก็ประมาณสัก1.80 เมตร 1.90 เมตรประมาณนี้นะครับผมสวยงามก้อนเขาควายของเราก็คงเดิมนะครับก็แบบก็จะคล้ายๆกับประตูใหญ่นะครับเนาะก็จะมีตัวดอกตัวอะไรพวกนี้อลูมิเนียมไม้สักนะครับเดี๋ยวไปดูช่องรั้วกัน นี่ช่องรั้วความกว้างที่ท่านเห็นก็ประมาณสัก3เมตรได้นะครับ3เมตรได้สูงไหล1เมตรนะครับสูงไหล1เมตรนะครับตัวกรอบมันก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับกลมนะครับนิ้วครึ่งกลมส่วนตัวข้างมันก็จะลด step ลงมาก็จะเป็นนิ้ว2นะครับนิ้ว2ขาก็จะเป็นนิ้ว2มันจะลด step มานะครับผมตัวคาดตัวโค้งอะไรพวกนี้นะครับทุกอย่างเหมือนประตูใหญ่เป๊ะแค่ไม่มีลายตรงด้านข้างแล้วก็ไอตัวดอกนะครับตัวดอกอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังในบ้านนะครับ นี่มีรีโมทด้วย ลื่นไหลลื่นไหลเดี๋ยวให้รีโมทหยุดแล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง ข้างในก็จะเหมือนกันกับข้างนอกนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ผมก็ใส่กรอบเรียกว่ากรอบนะครับกรอบอลูมิเนียมลายไม้นะครับ ผมก็ใส่ทุกอันสวยงาม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับประตูนะครับของคุณสุธานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ research วิดีโอนะครับรอบบ้านให้ดูนะครับ ก็มีช่องรั้วมีประตูแล้วก็ประตูสวิงนะครับ ผมยังไงก็ทางผู้จัดการผมผู้จัดการก๊อฟนะครับ ขอฝากนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสครับ168 รับทำงานสแตนเลสทั่วประเทศไทย งานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเราไปหมดนะครับ ยังไงก็ติดต่อกิ้งก้างมานะครับ ไปเสนอราคาไปคุยกันนะครับที่หน้างานนะครับ เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อนะครับตามเบอร์นี้นะครับ ผมตามเบอร์นี้ตามช่องทาง YouTube นะครับ YouTube TikTok นะครับผมมีทุกอย่างนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ผมยังไงก็กิ้งก้างมาหานะครับ ผมโอเคครับ บาย